5 น้ำหอมที่ดีที่สุดสำหรับคนมีเหงื่อ เจอเหงื่อแล้วหอมขึ้นมากๆครับ นั่งข้างๆกันเมื่อไหร่แล้วเหงื่อออกนิดๆนะ โดนทักประจำโดนเหงื่อแล้วหอมขึ้น เย็นขึ้นด้วย blend กับเหงื่อดีมากที่สุดตัวหนึ่ง อู้ หอมมากไปทำงานในอากาศร้อน ไปผับไปเบียดกับคนเยอะๆดูคอนเสิร์ตแล้วเหงื่อเราออกกลิ่นนี้ช่วยคุณได้แน่นอน คือตัวนี้ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปที่จริง ๆ แล้วอ่ะผมอยากทำมา 3-4 ปีที่แล้วแล้ว มันมีบางน้ำหอมมันมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างเว้ยจากที่ผมมีเป็นพันๆกลิ่นเนี่ยมันจะมีอยู่สัก 3-4 กลิ่นที่เวลาโดนเหงื่อแล้วมันหอมขึ้น เช่นสมมติว่าเราฉีดมา 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงแล้วกลิ่นมันเริ่มเบาแล้วจมูกเราเริ่มชินกลิ่นแล้วอยู่ดีเราเหงื่อออกแล้วมันกลับมาใหม่แบบหอมขึ้นพุ่งขึ้น ซึ่งใครที่อยากจะได้น้ำหอมฉีดไปทำงานในอากาศร้อนไปผับไปเบียดกับคนเยอะๆดูคอนเสิร์ตแล้วเหงื่อเราออก ผมว่า 5 กลิ่นนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะครับไปว่าเพลงครับไปพบกับ 5 น้ำหอมที่ดีที่สุดสำหรับคนมีเหงื่อเจอเหงื่อแล้วหอมขึ้นมากๆครับไปกันเลยครับ กลิ่นแรกครับเมื่อเช้าใช้กลิ่นนี้แล้วเราก็อาบน้ำแล้วมันก็พุ่งขึ้นมาเลยนะฮะมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราเนี่ยหยิบมาอัดคลิปเลยมันคือตัวนี้ครับ L'Enfant Terrible ของ Givenchy ครับ มันคือการผสมกันของกลิ่นชากับกลิ่นแนวเบอร์กามอตฉีดแล้วเราจะนึกถึงเล้าโรงแรมหรูให้ความรู้สึกแบบนั้น ถ้าใครตามหาน้ำหอมไปทำงานในอากาศร้อน ฉีดทั่วไป everyday ถ้าเกิดคุณมีกระตุ้งกระตังหน่อยนะว่าราคาค่อนข้างสูงนะ ผมว่าตัวนี้เข้าแก๊ปเลย เวลามันโดนเหงื่อแล้วเนี่ยกลิ่นมันจะเย็นขึ้นไปอีก จากชาที่เป็นอุณหภูมิห้องก็จะกลายเป็นชาเย็นสดชื่น fresh ขึ้นมาชัดเจนมากๆ ข้อเสียของมันก็อาจจะติดสักประมาณ 6-7 ชั่วโมง แต่ข้อดีที่สุดของมันก็คือกลิ่นมันธรรมชาติมากๆ ฉีดแล้วผ่อนคลายสบาย ไม่ซ้ำใครเพราะว่ามันเป็นลายที่ยังไม่ฮิตในไทยด้วยนะครับ L'Enfant Terrible ของ Givenchy ครับ กลิ่นที่ 2 ครับใครเป็นวัยรุ่นผู้ชาย ชอบกลิ่นสไตล์ทั้งสดชื่นทั้งหวาน ชอบกลิ่นที่ได้รับคำชมไม่ยากผู้หญิงชอบยั่วยวนไปเที่ยวกลางคืน ตัวนี้เป็น the best ที่สุดที่คุณจะหาได้ในตลาดตอนนี้นะครับ มีชื่อว่า 212 VIP Black ครับ เป็นน้ำหอมไปผับที่โดนเหงื่อแล้วกลิ่นพุ่งหอมขึ้น เย็นขึ้นด้วย blend กับเหงื่อดีมากที่สุดตัวหนึ่ง มันคือกลิ่นของผู้ชายคนหนึ่งที่เพิ่งอาบน้ำมา แล้วใช้พวก pomade เซ็ตผมกลิ่นแมนๆอย่างนั้น เดินไปที่ผับแล้วก็ไปซื้อแอปซินกิน ซึ่งแอปซินเนี่ยเป็นเหล้าที่มีความกลิ่นโป๊ยกั๊ก spice เย็นๆ บวกกับกลิ่นวอดก้า แล้วสุดท้ายเนี่ยพอดื่มแอปซินเสร็จเคี้ยวหมากฝรั่งกลิ่นวานิลาอ่อนๆ ได้รับคำชมไม่ยากผมพิสูจน์แล้วผมเคยเอาไปให้ผู้หญิงดมในคลิปฉีดไปติดเรทผู้หญิงเนี่ยโหวตกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่ที่สุดอันดับ 2 ของวันนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงชอบแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรดีกว่าตัวนี้ครับ 212 VIP Black ครับ เมื่อกี้แนะนำน้ำหอมสำหรับวัยรุ่นเที่ยวผับไปแล้ว อันนี้ตรงกันข้ามเลยครับ อายุสัก 20 ปลายๆไปถึง 70-80 ผู้ใหญ่หน่อย เคร่งขรึมหน่อย อยากได้ลุคผู้ชายเนียบๆเพิ่งลงมาจากรถเบนซ์สีเงิน เป็นผู้บริหารอยู่กลางสาทรตัวนี้เลยครับ Platinum Egoiste ของ Chanel ครับ ผมใช้ไปหมดขวดหนึ่งแล้ว อันนี้ขวดที่ 2 นะครับ มันคือกลิ่นของร้านตัดผมหรือ barber shop ที่หรูที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้ กลิ่นหลักที่อยู่ในนี้มันคือกลิ่นพวกลาเวนเดอร์ มีโรสแมรี่นิดนึง มีใบไทม์นิดนึง กลิ่นพวกนี้เวลามันรวมๆกันอ่ะเขาเรียกว่า aromatic มันทำให้เกิดกลิ่นสไตล์สบู่สะอาด บวกกับกลิ่นของความ metallic กลิ่นคล้ายๆพวกแบงค์ธนบัตรมีดโกนหนวดอ่ะมีความเป็นเหล็กๆฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้คุณกลายเป็น Patrick Bateman อ่ะ look แบบผู้ชายที่sharp หวีผมเรียบแป้อะไรเงี้ยต้องการความเป็น professional clean สะอาด ไปประชุมไปทำงานไปออกงานผมว่ากลิ่นนี้คือ the best มากๆนะครับสมัยก่อนผมทำงานที่สาทรจริงๆ เป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับแล้วก็ใช้กลิ่นนี้ประจำเป็นเด็กที่ไม่โง่ๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับต้องไปประชุมกับ CEO บริษัทใหญ่ๆอย่างนี้เนาะเรารู้สึกว่ากลิ่นนี้มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราฉีดแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราผู้ใหญ่ขึ้น sophisticate ขึ้น เวลาผมแอบไปกินส้มตำตอนกลางวันนะครับเดินออกไปร้อนๆนะครับตรงสาทรเนี่ยฮะต้นไม้ก็น้อยเนาะกลิ่นนี้มันจะพุ่งเสมอ แล้วมันจะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะเรายังฉีดกลิ่นนี้มานี่หว่าเหงื่อออกปั๊บมันจะกลับมาใหม่นะครับตัวนี้ก็เลยเป็นน้ำหอมที่อยู่ในใจผมเป็นลูกรักตลอดกาลตัวหนึ่งนะครับ Platinum Egoiste ของ Chanel ครับ ตัวต่อไปครับถ้าพูดถึงความเป็นลูกรักตลอดกาลครับใครดูช่องผมจะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ว่า list น้ำหอมแห่งปี list น้ำหอมได้รับคำชมที่สุด list น้ำหอมเที่ยวกลางคืน list น้ำหอมไปเดทติดหมดนะครับทุกปีไม่ต้องพูดอะไรมากครับ La Nuit de l'Homme ครับของ Yves Saint Laurent ข้อเสียมี 2 อย่าง 1. หายากมาก หลายๆ คนก็จะบอกว่ามัน discon แล้วด้วย 2. แต่ละปีที่ผลิตอ่ะกลิ่นมันไม่ค่อยเหมือนกัน ความติดทนก็ต่างกัน อย่างเช่น ผมเคยมีขวดปี 2015 ติดไม่ทนเลย ผมก็เลยไปไล่ซื้อขวด 2013 ซึ่งก็คือขวดนี้ติดทนมากกลิ่นดีมาก แต่ผมมีขวดแรกในชีวิตผมอะซื้อปี 2009 ขวดนั้นอะทั้งติดทนทั้งกลิ่นเข้มจะ dark กว่ามีความใส่ไม้ไม้ woody เข้าไปมากกว่า batch ใหม่ๆถามว่าซื้อได้ไหมผมเคยดมล่าสุดนะคือปีสัก 2020 เพื่อนผมซื้อมาผมบอกเลยว่ากลิ่นนั้นนะติดทน แต่กลิ่นนะเราก็ไม่กล้าเข้าไปเกกับเพื่อนแบบดมชิดใกล้ๆอย่างนั้นแต่ดมห่างๆก็กลิ่นเหมือนกับของผมนะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้ลองที่ผิวก่อนจะซื้อกลิ่นเนี้ยผมให้ชื่อเล่นของมันว่ากลิ่นของผู้ชายราตรีที่กัดกรามนะ <laughs> ผมพูดว่าเป็นน้ำหอมผู้ชายกัดกรามเพราะว่ามันมี 3 ข้อหลักๆ 1. กลิ่นลึกลับคนได้กลิ่นจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดา ซับซ้อนอยากค้นหา 2. ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นแรก ๆ ที่เอาความแป้ง powdery มาทำให้ผู้ชายใช้แล้วดังมากๆ ฉีดไปคุณจะกลายเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเอง grooming ดี 3. เวลาผมฉีดอะถ้าคนอยู่ไกลๆอะไม่เคยมีใครถาม แต่เมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้ผมหรือว่าอยู่นั่งข้างๆกันเมื่อไหร่แล้วเหงื่อออกนิดๆนะ โดนทักประจำก็จะทักว่าให้ฉีดน้ำหอมอะไรมาหอมมากเลยว่ะเฮ้ยตอนแรกไม่ได้กลิ่นนะแต่พอเข้ามาใกล้ๆแล้วได้กลิ่นชัดมากผมเลยรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันคืออาวุธลับของผมอะผมบอกเลยว่า โคตรเซ็กซี่ La Nuit de l'Homme ครับ Yves Saint Laurent มาถึงน้ำหอมตัวสุดท้ายครับ ผมให้ไว้ตัวสุดท้ายผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่อาจจะไม่ใช่กลิ่นที่ผมชอบที่สุดใน 5 ตัวนี้ แต่เวลามันโดนเหงื่อแล้วมันหอมที่สุดสำหรับผมนะ มันคือน้ำหอมที่ผมตั้งฉายาว่าเป็นน้ำหอมของผู้ดีอังกฤษแล้วกัน ฉีดแล้วผู้ดีผู้ดีนะครับ แต่งตัวสไตล์แบบ old fashion หน่อย ไม่ใช่ old fashion old money old fashion นี่กูจะไปหาเหล้าอย่างเดียวเลยนะฮะ แต่งตัวสไตล์ old money หน่อย gentleman ตัวนี้คือ the best ครับ Creed Green Irish Tweed ครับ อู้ไม่ได้ใช้นาน หอมมาก ฉีดปั๊บ คุณจะได้กลิ่นหลักๆ จากจมูกผมนะ มันคือโน้ตที่มีชื่อว่า galbanum ครับ มันจะทำให้น้ำหอมของคุณมีความเขียวเหมือนใบไม้ที่บี้บี้ที่มือ แล้วผมก็ได้กลิ่นของ verbena เป็นโน้ตหนึ่งที่ให้เกิดความรู้สึกของความหญ้าตัดใหม่ เลมอนเลมอนนิดๆ และสุดท้ายเนี่ยคุณจะได้กลิ่นของความคาวทะเลเค็มทะเล ซึ่งมันก็มาจาก ambergris ambroxan อะไรอย่างงี้เนาะ โดยสรุปง่ายๆ ถ้าพูดได้เข้าใจนะครับ ให้นึกถึงกลิ่นเวลาที่คุณขับรถไปที่ภาคเหนือของอังกฤษไฮแลนด์หรือ Lake District นะ มันจะเป็นเขาที่มีหญ้าเขียวๆเยอะๆ มีแกะวิ่งเล่นนะครับ เหมือน Harvest Moon อย่างนั้นเลย คุณก็ได้กลิ่นหญ้าเข้ามา ผสมกับความชื้นๆ fresh อย่างนั้น แล้วสักพักเนี่ยก็จะมีกลิ่นของลมทะเลที่พัดเข้ามา เค็มๆนิดนึงนะครับ มันคือกลิ่นของ Green Irish Tweed เลยนะครับ ถ้าเกิดใครหาน้ำหอมไปทำงานอ่ะผมว่า 2 ตัวนี้คือ the best ความต่างก็คือผมว่า Creed อ่ะมันให้ลุคของผู้ดีเก่าอ่ะมีความเป็นผู้ใหญ่สปอร์ตพอที่แบบเสาร์อาทิตย์เอาไปตีกอล์ฟเล่นโปโลอะไรเงี้ย feel นั้น ส่วน Platinum Egoiste เนี่ยมันคือผู้ชายที่แบบไปโกนหนวดไปตัดผมเนี้ยบๆมาเป็น professional เน้นออฟฟิศเน้นทำงานเลยอ่ะก็ลองเลือกตาม character ดูเนาะสงสัยผมต้องกลับมาหยิบมันใช้บ่อยขึ้นแล้ว the best มากครับ Creed Tweed จบไปแล้วครับกับ 5 น้ำหอมที่ฉีดแล้วโดนเหงื่อแล้วจะหอมขึ้นนะครับ ผมอยากรู้มากๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาช่วยแชร์จริงถ้าใครเจอกลิ่นที่โดนเหงื่อแล้ว 1 หอมขึ้นมาชัดเจนต่างจากตอนไม่โดนเหงื่อ 2 มีความพุ่งขึ้นมาชัดเจนเนี่ยช่วยมาบอกผมหน่อยนะครับคอมเมนต์ด้านล่างนะมาแชร์กันเนาะบางทีคนที่มาดูช่องนี้เขาอาจจะไม่ชอบ 5 กลิ่นนี้เลยก็ได้นะครับเขาก็อาจจะได้น้ำหอมที่ถูกใจจากคอมเมนต์ของพวกคุณก็ได้นะครับถ้าใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะครับฝากติดตาม YouTube Scent of Byrd ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพราะการกดกระดิ่งเนี่ยมันจะมี noti ไปแจ้งเตือนบอกทุกคนนะว่าคลิปผมออกแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครคิดถึงผมครับอยากดูรีวิวน้ำหอมที่เป็นคลิปสั้นนะก็ไปดูได้ที่ TikTok แล้วก็ Instagram Scent of Byrd นะครับก็ไปดูกันได้นะครับน้ำหอมใหม่ๆก็เยอะแยะไปหมดนะครับวันนี้ Scent of Byrd ต้องไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปรีวิวอะไรครับบ๊ายบาย